ค่ะสวัสดีค่ะ มาเจอกันช่วงเสียเงินนะคะ กับพี่พิมพ์วันนี้นะคะ ดูแขนสิคะแพ้อะไรก็ไม่รู้ค่ะ คันเป็นผื่นเลยอ่ะโอเค รู้เรื่องนะคะ ช่วงเสียเงินนะคะเมื่อวานไปตะลุยมานะคะ วันเสาร์นะคะที่ฉันได้ไปตะลุยค่ะของมาแบบว่าสุดกู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ มาดูกันค่ะ
นี่ค่ะไล่แถวแรกนี่จะเป็นเบนเน็ตนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้จะเป็นคล้องแขนนะคะ นี่ก็เป็นเบนเน็ตนี่สีใหม่นะคะ สีเหลืองสดเลยค่ะ แล้วก็จะได้ นี่เป็นแบบสีชมพูนะคะที่เราเคยรีวิว นี่เป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีน้ำตาล dark chocolate แล้วพี่พิมพ์ได้สองซิปนั้นมาด้วยนะคะ เออไม่ใช่สองซิปค่ะ เป็นแบบซิปนะคะ สีน้ำตาลอ่อนแล้วก็สีขาวนะคะ แล้วสีฟ้านี่มีเจ้าของแล้วนะคะ สีชมพูโดมใบใหญ่นี่มีเจ้าของแล้วนะคะ ก็ mini Bennett baby นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ ให้ดูรีวิวแบบคร่าวๆ นี่ค่ะ นางเอกอยู่ในนี้นะคะ แน่นฟลอร์ไหม รอบนี้เรามีราคาพิเศษเลยค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ พี่พิมพ์จะมารีวิวตัวนี้นะคะ มีทั้งหมดสามสีนะคะ นี่เห็นไหม สีตามภาพเลยนะคะ ของ Kate Spade นะคะ อุ๊บอุ๊บอุ๊บเลื่อนอันนี้ออกไปก่อน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใส่ cross body นะคะ ขนาดกำลังพอดีตัวนะคะ เห็นไหมนี่ เดี๋ยวให้ดู นี่ประมาณนี้เห็นไหมคะ น่ารักน่ารักค่ะ ข้างในก็จะเป็นมีซิปนะคะ ใส่ iPhone หก Plus ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ กระเป๋ายาวใส่ไม่ได้นะคะ เคลียร์ โอเคนะคะ ก็เหมือนใบ mini Bennett อันนี้ก็เหมือนกัน ใส่กระเป๋าใบใหญ่ไม่ได้ ใบยาวไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็น mini Bennett รุ่นใหญ่อย่างเงี้ย ใส่ได้นะคะ โอเค โอเคค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมนี่ก็จะมีอยู่สามสีนะคะ สีสวยๆเลยค่ะ นี่เป็นสีครีมนะคะ ข้างหน้าก็เป็นช่องซิปเหมือนกันค่ะ ใส่นั่นนู่นนี่กรุบกรีบน่ารักน่ารักค่ะ ใส่ใส่วัยรุ่นชอบนี่ตัวใหม่เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรุ่นมินิเหมือนกันนะคะ เราจะมาพูดถึงรุ่นมินิ อันนี้เป็นของเซลมานะคะ ของ Michael Kors นะคะ Michael Michael Kors ค่ะ นี่ค่ะ สองสีข้างในนะคะ เขาก็ กระเป๋าเล็กๆเนาะ ก็เป็นช่องใส่บัตรเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูแป๊บนึง ประมาณนั้นนะคะ สาม สามบัตรนะคะ แค่นั้นนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ เห็นไหมใสๆ อ่ะ เนี่ย เห็นไหมเออ ค่ะ ต่อไปนะคะ วันนี้นะคะ เราได้มันเยอะมากเลยนะคะ กับมินิมาโก้นะคะ ราคาพิเศษค่ะ สี dark chocolate สี่ใบนะคะ รีวิวบ่อยๆแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นเปิดกว้างอย่างนี้นะคะ มีช่องซิป มีสายสะพายนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ สี dark chocolate นะคะ สวยงามค่ะ มีทั้งหมดสี่ใบนะคะ ด่วนเลยนะคะ เรามีจำนวนจำกัด แล้วก็มีเวลาจำกัดนะคะ แล้วก็สีนี้มีแค่หนึ่งใบนะคะ นี่ค่ะ สีน้ำตาลอ่อนนะคะ ใบนี้นะคะ มีสายเช่นกันค่ะ ถามว่ามันต่างจากใบใหญ่มากไหม มันก็ต่างไม่มากนะสำหรับพี่พิมพ์ค่ะ ใบนี้ก็ถือน่ารักนะคะ ทรงเดียวกับหลุยเลยนะคะ ที่เขาทำออกมานะคะ นี่สวยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสีนี้นะคะ มีสองใบเช่นกันค่ะ หายากมากค่ะ ไปตามล่ามาจนได้นะคะ วันนั้นลูกค้าสั่งใบเล็กไม่มี ลูกค้าเลยต้องเอาใบใหญ่ไปค่ะ แต่ก็วันนี้เพิ่งได้มานะคะ นี่ค่ะ ต่อไปใบนางเอกของเรื่องค่ะ ได้มาหนึ่งใบนะคะ ราคาพิเศษค่ะ เป็นสี Midnight นะคะ สีดำๆออกกรมท่าแบบมืดๆนะคะ นี่คือสีจริงเลยค่ะ มีสายคล้องนะคะ เป็นสตั๊ดนะคะ ส่วนนี้ที่ใส่พาสปอร์ตของน้องเขาฝากซื้อนะคะ เกือบตามหาไม่เจอแล้วสิฉัน เออ นี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เป็นสตั๊ดไม่หลุดนะคะ แข็งแรงทนทาน เป็นหนัง cross grain เช่นเดิมค่ะ ตรงนี้ ไม่ถลอกไม่เป็นไม่เป็นรอยนะคะ ใช้น้ำอุ่นๆชุบผ้าเช็ดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ ก็ได้มาสองสีนะคะ ก็คือว่าข้างในก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ ให้ดูนะคะ เห็นไหมเป็นช่องช่องเดียวนะคะ แค่นั้น แล้วตรงนี้ที่สำคัญคือสายก็สามารถถอดออกได้ จะใช้เป็นแบบคลัชถืออย่างนี้ เป็นสาย cross body อย่างนี้ เอาสาย cross body ออกก็เป็นสายแค่นี้ก็ได้อย่างนี้นะคะ มีสองสีนะคะ ตอนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็กระเป๋าผู้ชายใบนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ แบบแบนนะคะสำหรับอีกใบหนึ่งเป็นสีอุ๊บนี่ค่ะสีดำนะคะว่างนะคะหนึ่งใบค่ะเราแยกออกไปเลย ส่วนกระเป๋าตังค์นี้ก็เป็นกับเจ้านั้นนะคะเขาแฟนเขาซื้อให้กันนะคะ ไปกับคู่โดมสีชมพูนี้ค่ะนี่เป็นไซส์ปกตินะคะ ไม่ใช่ไซส์เล็กนะคะ ข้างในนะคะเดี๋ยวรีวิวให้ดู ก็จะเป็นช่องซิปนะคะ เออเห็นไหมสีสดใสเป็นหนัง cross grain เช่นกันค่ะ ทนทานนานปีค่ะ ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องโค้ชให้เสร็จแล้วกันเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบคล้องแขนนะคะ ถอดออกมา อันนี้เป็นแบบคล้องไหล่เออถ้าจะใส่อย่างนี้ใช่ไหมหรือเราจะถืออย่างนี้ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนด้วยการเอาเขามาใส่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็คล้องแขนจับอย่างนี้ มีกระเป๋าให้พิเศษหนึ่งนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นแบบธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะจ๊ะ สีเหลืองนี่ค่ะสวยมากค่ะ mini minute รุ่นใหม่นะคะ สีแบบสวยมากเลยค่ะหนัง cross grain นะคะ แล้วก็ที่นี้ก็จะมีสีชมพูหนึ่งใบ สีนี้น้ำตาลสี่ใบ แล้วก็สีนี้สองใบนะคะ dark chocolate โอเคนะคะ สนใจด่วนค่ะ ราคาพิเศษจริงๆค่ะล็อตนี้ล็อตเดียวนะคะ ต่อไปเราจะมาถึงพูดถึงรุ่น mini baby นะคะ สายของเขาก็เหมือนเดิมนะคะที่เคยรีวิวไปนะคะ ก็เป็นการผสมผสานระหว่างโซ่แล้วก็สายหนังนะคะ ก็ถอดสายได้แต่ปรับไม่ได้นะคะ ขนาดก็คือเป็นขนาด baby ค่ะ ให้ดูไซส์เลยค่ะ วัดดวงกันเลย นี่ค่ะ เห็นไหมโอเค ใครชอบเล็กๆเป็นรุ่นใสๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชมพูมีสีดำด้วยนะคะหนึ่งใบตัวใบนั้นกำลังไปเมืองไทยแล้วค่ะ นี่ค่ะก็มีทั้งหมดสี่สีนะคะ แล้วสีดำหนึ่งใบเดินทางไปเมืองไทยแล้วค่ะ ให้ดูชัดๆ ให้ดูชัดๆนะคะ ชมพูที่แจ๊สสวยมาก ค่ะ ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องมีซิปนะคะ ตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ก็ได้มาสองใบนะคะ เป็นแบบมีซิปนะคะ สีขาวหายากเหมือนกันค่ะ ข้างในก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ ช่องซิป แล้วก็ช่อง pouch pouch ตรงนี้นะคะ ใส่ข้างหน้าซิปก็รูดได้ปิดสนิทนะคะ นี่ สีนี้มีอยู่ สีขาวมีอยู่หนึ่งใบนะคะ ส่วนสีนี้มีอยู่สองใบนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูแป๊บนึง โอ้ย นี่ค่ะมีอยู่สองใบเห็นไหมคะ แบบมีซิปนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีซิปมีอยู่หนึ่งใบนะคะ อยู่ตรงโน้น แล้วก็เป็นแถบสีชมพูตรงนั้นจะไม่มีซิปนะคะอันนั้นคืออันเก่านะคะ โอเค สวยงามตามท้องเรื่องไหม ตามท้องเรื่องสีฟ้านี่มีเจ้าของนะคะพี่พิมพ์ไปตามล่าสุดขอบฟ้าให้เลยนะคะ ก็จะได้นะคะ เห็นเขาวางออกมาแล้วก็ดึงกระชากเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่อง Kate Spade นะคะ Kate Spade นะคะนี่เป็นแบบว่าใบที่คนเคยถามเป็นผ้าร่มนะคะ ตรงนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องการความรวดเร็วนะคะ ช่องซิปนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะสองช่องตรงนี้นะคะ นี่ค่ะสามใบนะคะสามใบเท่านั้นค่ะ ราคาสะดุ้งสะเด็นเลยค่ะ จริง ๆ ค่ะ สนใจด่วนนะคะสามใบ ใบนี้ก็ด่วนเช่นกันค่ะ สวยมากค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ตัดกับสีครีมนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะอือฮะมีถุงผ้านะคะ ใบสามใบสีเหลืองนี่มีถุงผ้านะคะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นบุอย่างนี้เห็นไหมคะ เหมือนเดิมค่ะ ทรงขนาดกำลังดีเลยนะคะ สวยค่ะ อันนี้การันตีจริง ๆ ค่ะ ก็ สามใบนะคะ ตรงนี้ก็หมดแล้วนะคะ โอเคนะคะ
ที่พูดนะคะว่าแบบไม่มีซิปนะคะ เป็นแบบสีชมพูแล้วสีน้ำตาล แล้ว Michael Kors ใบนี้เหลือหนึ่งใบนะคะ สีแมนดารินนะคะ สวยงามมากค่ะทำไมออกสีชมพูอะ นี่ค่ะมันเป็นสีแมนดารินนะคะ แมนดารินก็คือส้มนะคะ สวยมาก ส่วนใบนู้นมีเจ้าของแล้วค่ะ รอโอน
นาฬิกานะคะนี่ค่ะนี่ของผู้ชายของผู้หญิงสวยมากเลยนี้ อันนี้ก็ของผู้หญิงของผู้หญิงนะคะสี rose gold นี่ของผู้หญิง Marc Jacobs นี่ของผู้หญิงนะคะ rose gold เช่นกันค่ะของ Michael Kors นะคะ สวยมาก ต่อไปนี้ก็ของ Michael Kors ค่ะเออ Marc Jacobs นะคะ นี่ก็ของ Marc Jacobs นะคะพี่ให้ดูใกล้ๆน่าจะสวยค่ะเป็นสายหนังนะคะ
นี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ เรือนนี้สวยมากเลยค่ะ สีดำนะคะ ตัดกับเครื่องทองนะคะ สวยมาก อันนี้ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งนะคะ สวยๆค่ะ เหลืออยู่หนึ่งเรือนนะคะ อันนั้นได้มาสองอันนี้ได้มาสองแล้วเหลืออยู่หนึ่งเรือนค่ะ ค่ะนี่ก็เป็น rose gold นะคะ ที่ให้ดูก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็เป็น Marc Jacobs นะคะ เรือนนี้สวยค่ะ หน้าปัดน้ำเงินออกม่วงๆนะคะ น้ำเงินมากกว่าค่ะ แล้วก็ตัดกับสายสีทอง สวยค่ะ ค่ะนี่ก็อีกเรือนหนึ่งนะคะ ให้ดูค่ะ นี่อันนี้เป็น rose gold นะคะ สวยมากค่ะของ Marc Jacobs ที่ฉันเลือกแต่สิ่งสวยๆ งามๆมานะคะ ต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะสองกษัตริย์นะคะ หน้าปัดสีน้ำเงิน สวยค่ะ นี่ค่ะ รุ่นนี้ก็คือไซส์ประมาณโมเมเลยนะคะ ขนาดประมาณสักสามสิบแปดนะคะ นี่ค่ะกำลังดีเลยค่ะ รุ่นโมเมอันนี้ค่ะต่อไปก็ตัวนี้นะคะ คุณค่าที่คุณคู่ควรมากค่ะสกายล่านะคะ ข้างๆก็จะเป็นคริสตัลอย่างนี้นะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวโรมันค่ะ rose gold เงินแล้วก็หน้าปัดดำอันนี้สำหรับผู้ชายนะคะ แต่ถ้าใครเป็นผู้หญิงจะใส่ก็ได้นะคะ มันเหมือนเป็นยูนิเซ็กซ์สำหรับพี่พีมอะค่ะ ใครที่ชอบความคลาสสิกของสายหนัง อันนี้จะใหญ่นิดนึงนะคะ ประมาณ สี่สิบสอง นะคะ หน้าปัด มีน้องคนหนึ่งถามมาว่าพี่พิมพ์คะใส่นาฬิกาไซส์ตั้งแต่เท่าไหร่ของพี่พิมพ์ใส่ตั้งแต่ประมาณ สามสิบหก จนถึง สี่สิบสาม ใส่ทุกไซส์ค่ะ ชอบแต่ชอบเป็นอะไรที่ใส่แบบ oversize จะสวยกว่า ก่อนจบจากช่วงคลิปช่วงเสียเงินนะคะ เราก็จะมาพูดถึงตัวชีนะคะ ตัวนี้เซรั่มบำรุงผมนะคะ ให้ผมเงางามลื่นสลวยนะคะ ผมที่แตกปลายคืนสู่สภาพที่ดีนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ conditioner ไม่ต้องล้างออกนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยบำรุงผมเช่นกันค่ะ คุณสมบัติก็พอๆกับตัวนี้ แต่ตัวนี้จะบำรุงผม เข้าสู่ล้ำลึกกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ เซรั่มค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะ ก็นี่ค่ะสินค้านะคะ ขอตัวไปเตรียม จัดเก็บไว้เป็นที่ก่อนนะคะ หลังจากรีวิวเสร็จนะคะ ก็โอเคนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย love you guys เสียงเป็นหวัดนิดนึงนะ